Hundred point five M C O T News Network.
สวัสดีครับผมสุเชษฐ์สุขแท้ครับ
ผมช.โชติวงศ์ เพ็ชรไพสิฐครับ
รายการนี้เป็นรายการ ร้อยจุดห้า ทันหุ้นนะครับ เราจะเจาะหุ้นเด่น ห้า ตัวในรายสัปดาห์กันนะครับ ว่ามีหุ้นตัวใดที่น่าสนใจบ้าง แต่ก่อนที่จะไปเจาะหุ้นกันนะครับ ขอให้คุณชอดูสภาพตลาดสักนิดก่อนว่าสภาพตลาดเป็นอย่างไรบ้างครับคุณชอครับ
คือสภาพตลาดนะครับถ้าเรามาดูตลาดของตัวดาวโจนส์เองจะพบนะครับว่าดาวโจนส์เองเนี่ยตั้งแต่ฟื้นตัวมาในโควิดเนี่ยแกก็เป็นขาขึ้นมาตลอดนะครับและในช่วงช่วงนี้ก็ยังเป็นสถานการณ์แกว่งตัวเป็นขาขึ้นอยู่แต่การแกว่งขึ้นของดาวโจนส์ต้องบอกนะครับว่ามันเริ่มแกว่งแคบลงแคบลงเหมือนกันนะครับมันเป็น sideway up ก็จริงแต่การแกว่งตัวเนี่ยเริ่มแกว่งแคบลงเป็นภาพคล้ายลิ่มขาขึ้นนะครับแต่ลิ่มขาขึ้นของเขาเนี่ยต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ก็ยังถือว่าประคองตัวได้ดีนะครับเพราะว่าถึงแม้จะมีการปรับตัวลงมาบ้างก็ตามดาวโจนส์เนี่ยคงทรงสภาพเหนือค่าเฉลี่ยสิบวันได้อย่างล่าสุดมาเนี่ยดาวโจนส์ปรับตัวลงมาก็จริงแต่สุดท้ายมารับอยู่ตรงใกล้ค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันนะครับแล้วก็ทำท่าจะดีกลับขึ้นไปใหม่แต่ดีกลับขึ้นไปใหม่ต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าดีกลับขึ้นไปเนี่ยอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยมันคงจะขึ้นไป overbought อีกครั้งครับโดยเฉพาะยิ่งถ้ายิ่ง overbought ใกล้กับตำแหน่งของกรอบบนเนี่ยใกล้ๆ สองหมื่นเก้าพัน ยิ่งอันตรายเพราะว่าอาจจะมีการปรับตัวระยะสั้นเราเห็นอีกครั้งนะครับแต่ก็ตามเนี่ยดาวโจนส์เนี่ยถึงแม้มันขาขึ้นเนี่ยแต่ค่อนข้างที่จะ ใกล้ overbought ก็จะมากโอกาสที่มันจะขึ้นไปสักหน่อยแล้วปรับตัวลงแบบเพราะว่าการชนแนวต้านและ overbought ก็จะมีพอสมควรเลย ถ้ามาดูตัวถัดมานะครับเรามาดูเรื่องของตัว SET Index บ้าง SET Index เองต้องบอกนะครับว่าภาพของ SET Index เนี่ยค่อนข้างจะขัดแย้งกับดาวโจนส์เพราะว่าดาวโจนส์เป็นขาขึ้นนะครับ sideway up แต่ SET Index ของเรามันเป็นขาลงครับมัน sideway down ครับพูดง่ายว่ามันสร้างยอดฐานเตี้ยลงนะครับแต่ตอนนี้ก็ดีที่ว่าการแกว่งตัว sideway down ของเขาเนี่ยมันมีสำคัญที่ค่อนข้างจะตีบลงนะครับเป็นคล้ายๆลิ่มชี้ลงแต่ลิ่มชี้ลงของเราเนี่ยนะครับท่านจะพลิกเป็นขาขึ้นเราเห็นเนี่ยชัดๆต้องพ้นแนวต้านหนึ่งสามห้าศูนย์ขึ้นไปให้ได้นะครับมันถึงจะมั่นใจว่ามันเริ่มพลิกขาขึ้นแล้วไม่เช่นนั้นแล้วการเด้งที่เราเห็นในช่วงสั้นๆตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเด้งแบบขาลงนะครับพูดง่ายว่าเด้งสั้นๆชนแนวต้านไม่ผ่านแล้วย่อตัวนะครับซึ่งแนวต้านใกล้ๆเนี่ยนะครับมันก็อยู่ตั้งแต่ หนึ่งสามหนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสามสองสามเนี่ยไล่ไปถึงไอ้หนึ่งถ้าปัดเศษก็หนึ่งสาม หนึ่งสามสี่ศูนย์จนถึงสามห้าศูนย์และโดยประมาณนะครับส่วนกรอบล่างซึ่งเป็นฐานสำคัญเนี่ยที่ต้องพยายามเลยนะครับว่าอย่าหลุดลงมานะครับก็คือไอ้ฐานแน่ๆที่คนเขาเก็งไว้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บวกลบเนี่ยอันที่หนึ่งแน่แต่ฐานที่ต่ำล่าสุดนี่คือประมาณหนึ่งสองเก้าสองนะครับหรือถ้าจะปฏิเสธเป็นหนึ่งสองเก้าศูนย์ก็ได้นะครับฐานนี้ห้ามหลุดเด็ดขาดถ้าหลุดลงมาเนี่ยเทคนิคบอกแล้วว่าถ้าทำจุดต่ำใหม่ลงต่ำกว่าฐานเดิมหรือทำนิวโลเนี่ยเป็นอันตรายนะครับเพราะว่าการลงอย่างนี้เนี่ยถ้าหลุดหนึ่งสามเก้าสองลงมาเนี่ย ถ้าดูแบบง่ายๆนะครับจากภาพนี้จะเห็นว่าไอ้ตัวฐานถัดไปที่เป็นฐานใหญ่ๆนี่คือ หนึ่งสองห้าศูนย์ โดยประมาณนะครับแล้วมันก็ตามภาพใหญ่ๆหรือภาพรวมๆเนี่ยในตัวเส้นเด็กเนี่ยมันดูเป็นภาพคล้ายๆถ้วยคว่ำหรือเป็นจะเป็นมองเป็นภาพของหัวกับไหล่ก็ได้แต่เป็นภาพใหญ่นะครับ ในก็ตามตัวเส้นเด็กเนี่ยก็จะเป็นขาลงการเด้งขึ้นสั้นๆในช่วงสั้นนี้อาจจะเป็นการแค่เด้งชั่วคราวเพื่อชนแนวต้านไม่ผ่านแล้วย่อลงมาอีกครั้งนะครับขอทุกท่านระมัดระวังนิดนึง ถ้ามาดูกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มแรกเนี่ยเรามาที่กลุ่มไฟแนนซ์กันก่อนเลยกลุ่มไฟแนนซ์เองเนี่ยในภาพใหญ่ๆนะครับมันก็เป็นสถานการณ์ที่ว่าเริ่มมีการปรับตัวลงเหมือนกันนะครับแต่การปรับตัวลงไฟแนนซ์เนี่ยยังดีหน่อยที่ยังสามารถคงสภาพยืนอยู่ใกล้ๆกับแนวรับพอดีนะครับนับที่อยู่ใกล้สุดตอนนี้เนี่ยจ่ออยู่พอดีคือรับค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันครับอยู่ระดับประมาณตรงนี้พอดีใกล้ๆ สามพันหกร้อย นะครับนี่คือแนวรับพอดีเลยซึ่งตรงนี้ถ้ารับอยู่แล้วเด้งกลับเนี่ยก็ยังถือว่ายังเป็นสภาพที่การประคองตัวได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดมันหลุดลงมาแหละทำยังไงถ้าหลุดประมาณ สามพันหกร้อย ลงมาระวังนิดนึงนะครับว่าการหลุด สามพันหกร้อย ลงมาอย่างน้อยสุดอาจจะทำให้เกิดการลงมาหาฐานเก่านะครับฐานเก่าอยู่ สามสี่เจ็ดห้า นะครับอันนี้ก็เป็นฐานเดิมแหละแต่ถ้าฐานเดิมรับไม่อยู่อาจจะลงมาหากรอบล่างของการแกว่งแบบเส้นคู่ขนานขาลงเลยก็ได้เส้นคู่ขนานขาลงเนี่ยมันที่ สามสี่ห้าหนึ่ง โดยประมาณ ในกลุ่มนี้ก็คงต้องดูเป็นตัวๆไปนะครับนะว่าตัวอะไรที่เป็นตัวเก่งที่สุดในกลุ่มหรือตัวที่ยังขึ้นสวนตลาดได้คือตัวไหนครับ
ครับวันนี้เอาหุ้นเป็นไฮไลท์ของตัวกลุ่มเลยครับ วันนี้เดือนกันยาละนะครับหาหุ้นเพื่อเก็บไว้เพื่อจะเล่นรอบเล่นเก็งกำไรเล่นระยะสั้นเจาะหุ้นเด่นไปเลย วันนี้เอาหุ้น leasing ตัวหนึ่งครับเป็น เจ เอ็ม ที เจ เอ็ม ที เนี่ยมี พี อี เล่นระหว่าง สามสิบ สามสิบห้า และก็ สี่สิบ ครับ ถ้าเอากรอบเล็กลงมาหน่อย สามสิบ สามสิบสาม สามสิบเจ็ด สี่สิบ เล่นกรอบสี่กรอบณ ปัจจุบันเนี่ย เจ เอ็ม ที นั้นเล่นที่ระดับราคาอยู่ประมาณ สามสิบสอง บาท สามสิบสาม บาท Earning per share ของ เจ เอ็ม ที เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่ง บาท เพราะนั้นถ้าเอา หนึ่ง บาทคูณด้วย สามสิบ ก็คือราคา สามสิบ เป็นจุดรับ สามสิบสาม จุดถือ สามสิบเจ็ด จุดเตรียมขาย สี่สิบ ขาย เพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักของ เจ เอ็ม ที คือ สี่สิบ บาทครับ หุ้นเด่นของปีนี้เดือนเมษายนเดือนกันยายนนี้ เจ เอ็ม ที ครับ ลองดูเป้าหมาย สี่สิบ บาทครับ เจ เอ็ม ที ครับ
ชุดต่อไปนะครับเรามาดูพวกของ ไอ ซี ที กันบ้างครับ ไอ ซี ที เองเนี่ยถ้าดูภาพรวมของกราฟนะครับดูค่อนข้างจะอ่อนเลยนะครับเพราะว่า ไอ ซี ที เองเนี่ยภาพของมันคือการหลุดค่าเฉลี่ยทุกเส้นลงมานะครับหลุดค่าเฉลี่ยทุกเส้นลงมาเนี่ย เอ็ม ซี เล่นอยู่ใต้ศูนย์นะครับจะมีข้อดีนิดเดียวคือว่า มันลงมาจนกระทั่ง Stochastic มันเริ่ม oversold นะครับพูดง่ายๆว่าช่วงสั้นเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเด้งกลับให้เราเห็นนะครับแต่การเด้งกลับของเขาเนี่ยมันมีการเด้งกลับที่มีความเป็นไปได้สูงจะเป็นเด้งแบบขาลงคือเด้งสั้นๆชนแนวต้านไม่ผ่านและย่อตัวหรือ technical rebound นั่นเองนะครับสังเกตนะครับว่าเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นเนี่ยมันเริ่มมีการ เฉียงลงมา หรือเป็นสภาพของ dead cross นะครับแล้วก็มีภาพอันนึงที่ต้องระวังคือภาพใหญ่ ภาพใหญ่เนี่ยท่านอาจจะมองเป็นถ้วยคว่ำก็ได้นะครับหรือมองภาพใหญ่กว่านั้นเป็นภาพหัวกับไหล่ก็ได้ ซึ่งแน่ละครับว่าในภาพแบบนี้เป็นภาพขาลงที่ดูไม่ค่อยดีนะครับอย่างก็ตามถ้าจะพลิกไปขาขึ้นล่ะมันจะเกิดได้ไหมการพลิกขาขึ้นแบบชัดๆเนี่ยมันคงต้องผ่านแนวต้านค่าเฉลี่ยทั้งห้าวันสิบวันยี่สิบวันไปได้หรือจะถ้าให้ชัดเลยเนี่ยผ่านแนวต้านเจ็ดสิบห้าวันแถวหนึ่งสี่สามให้ได้นะครับมันถึงจะเป็นภาวะของการที่พลิกจากหน้ามือไปหลังมือที่ตอนนี้เป็นขาลงอยู่จะปรับขาขึ้นได้มันต้องเด้งกลับให้แรงครับมันถึงจะพลิกเป็นขาขึ้นได้ครับ
คนนี้เอาหุ้น ดี แท็ก ครับ ไม่ใช่เป็นหุ้นตัวนำ เป็นหุ้นตัวตาม โดยธุรกรรมของ ดี แท็ก เนี่ยมี พี อี เล่นระหว่าง สิบ เท่า สิบสอง เท่า สิบสี่ เท่า สิบแปด เท่า สิบ เท่า สิบสอง เท่า สิบสี่ เท่า สิบแปด เท่า วันนี้เล่นอยู่ประมาณ สิบสี่ เท่า Earning per share ของเขาเนี่ยจะเป็น Earning per share ประมาณ สอง บาทต่อหุ้น เพราะฉะนั้นราคาหุ้นที่ได้เล่นเนี่ยนะครับจะมีจุดรับที่สำคัญของตัว ดี แท็ก จุดรับสำคัญมากๆคือระดับ สามสิบ บาท สามสิบ บาทนี่เป็นจุดรับสำคัญเลยนะครับ ขยับขึ้นไปเล่นที่ประมาณ สามสิบห้า บาท และสูงสุดของตัว ดี แท็ก คืออยู่ที่ สี่สิบ บาท เพราะนั้นเล่นกรอบครับ ตอนนี้ราคาหุ้น ดี แท็ก อยู่ประมาณ สามสิบห้า บาท เป็นจุดถือครับ ถ้าอ่อนตัวมาใกล้ สามสิบ บาท ซื้อ มีโอกาสอ่อนตัวไหม มีโอกาสอ่อนตัว และถ้าเกิดทะลุขึ้นไปเหนือระดับ สามสิบหก บาท ใกล้ สี่สิบ บาทเมื่อไหร่ ขายครับ นี่คือ ดี แท็ก ครับ สัญญาณ ดี แท็ก
ดูชุดของกลุ่มพลังงานกันบ้างนะครับ กลุ่มพลังงานเองต้องบอกนะครับว่าในตัวกลุ่มเองภาพรวมเนี่ยดูไม่สวยครับมันดูไม่สวยนะครับในภาพรวมดูไม่ค่อยสวย ภาพรวมที่ดูไม่สวยของกลุ่มพลังงานก็คือนะครับว่ามันมีลักษณะที่ว่ามันเล่นอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยทุกเส้นเลยนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เล่นอยู่ใต้ศูนย์แล้วก็ใต้สัญญาณด้วย และภาพใหญ่เนี่ยท่านจะมองเป็นถ้วยคว่ำก็ได้ ท่านจะมองเป็นหัวกับไหล่ก็ได้นะครับแล้วมันหลุด neckline ลงไปแล้วนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าถ้าคิดจะเลือกหุ้นต้องพิถีพิถันพอสมควรครับเพราะว่า โดยรวมๆเนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยค่อนข้างเป็นขาลง แต่ถามว่ามีหุ้นส่วนตลาดไหมมีนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามันเป็นแค่ส่วนน้อยจากส่วนใหญ่ ในแง่ของส่วนใหญ่ของหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยมันเป็นสนขาลงนะครับเพราะฉะนั้นว่าดูให้ดีนะครับดูกราฟให้ดีนะครับแล้วก็ตามเนี่ยดูจังหวะให้ดีในการเข้าและออก เพราะว่าในแง่ของภาพใหญ่ของกลุ่มนี้ค่อนข้างเป็นขาลงที่ถึงแม้ว่ามีโอกาสจะเด้งสั้นเพราะเริ่ม oversold แล้วก็ตามเนี่ยแต่ก็คงเป็นเด้งสั้นแบบขาลงนั่นเองคือเด้งสั้นๆชนแนวต้านไม่ผ่านและอาจจะย่อตัวลงไปโดยเฉพาะยิ่งถ้าไม่ผ่าน สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยไอ้ภาพของหัวกับไหล่หรือภาพถ้วยคว่ำก็ยังมีอิทธิพลอยู่นะครับ
นั่งมองหุ้นในกลุ่มนี้เอาหุ้น จี พี เอส ซี ครับ ในเครือปตท พี อี ที่เล่นเนี่ยจุดต่ำสุดของ พี อี เล่น สามสิบ เท่า จุดกลางเนี่ยเล่น สามสิบสี่ เท่า สามสิบแปด เท่า แล้วก็ สี่สิบห้า เท่า ตอนนี้เนี่ย พี อี ของ จี พี เอส ซี เนี่ยมาเล่นอยู่ประมาณ สามสิบสอง เท่า เป็นจุดรับ และเป็นจุดรับต่ำมากๆ ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีจุดต่ำสุดอยู่ที่ระดับ หกสิบสาม บาท ไม่เคยเห็น จี พี เอส ซี ต่ำกว่า หกสิบสาม บาท ลงไปถึงระดับ หกสิบ บาท ถ้าลงเมื่อไหร่ ซื้อเก็บเข้าพอร์ตครับ ราคาเป้าหมายจำได้นะครับ สี่สิบห้า บาทคูณด้วย Earning per share ราคาเป้าหมายจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด บาท ถ้าได้ หกสิบ บาท ซื้อถือเล่นรอบ หกสิบ บาท หกสิบห้า บาท เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบห้า บาท แปดสิบห้า บาท โอ้โหเล่นสบายๆใน จี พี เอส ซี ครับ ซื้อ จี พี เอส ซี ครับ
ครับมาดูกลุ่มขนส่งกันบ้างนะครับกลุ่มขนส่งเองต้องบอกนะครับว่าลักษณะที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีลักษณะของการที่ว่าเริ่มดีดกลับให้เราเห็นนะครับเริ่มมีการสร้างฐานยกสูงให้เราเห็นพอสมควรเลยนะครับคุณก็ว่ามันเริ่มดูดีขึ้นพอสมควรแต่ก็ตามเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านสำคัญคือ เจ็ดสิบห้า วันขึ้นไปได้นะครับแนวต้าน เจ็ดสิบห้า วันอยู่ใกล้กับยอดเดิมที่เคยเด้งมาครั้งแรกด้วยนะครับและช่วงสั้นๆเนี่ยก็เป็นการชะลอตัวแต่ก็ตามถึงมีการชะลอตัวหรือพักตัวลงมาให้หาย overbought นะครับแต่ก็ตามก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะลุ้นว่าเป็นการพักตัวขาขึ้นนะครับซึ่งตรงช่วงสองสามวันนี้ต้องดูนะครับว่ามันจะสามารถทรงตัวและเด้งกลับได้หรือเปล่านะก่อนที่จะหลุดแนวรับค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันลงมาทั้งหมดนะครับอย่างวันนี้เองก็เป็นวันที่มันลงหาแนวรับสำคัญพอดีคือลงมาใกล้แนวรับค่าเฉลี่ยสิบวันพอดีนะครับแต่แถวไอ้สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสามแต่ก็ตามก็ยังมีอีกขยักหนึ่งนะครับถ้าสามหนึ่งสอง สามหนึ่งสามรับไม่อยู่เนี่ยจะมีรับสุดท้ายก็อยู่แถวใกล้สามศูนย์ห้าพูดง่ายว่าเลวร้ายสุดจะหลุดสามศูนย์ห้ารีบเด้งกลับนะครับก็จะไม่มีปัญหาอาจจะเป็นแค่พักตัวชั่วคราวเพื่อขึ้นต่อแต่จุดที่สำคัญที่ทำให้ขึ้นแรงคือการฝ่าแนวต้านค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันขึ้นไปได้นะครับถ้าดูตามค่านี้เนี่ยการฝ่าไปได้คือผ่านสามร้อยยี่สิบครับถ้าผ่านสามร้อยยี่สิบไปได้เนี่ยมีโอกาสแล้วครับที่ว่าเป้าถัดไปค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะครับจากสามร้อยยี่สิบถ้าผ่านได้ปั๊บเนี่ยมันอาจจะมองได้ว่าสามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบห้าผ่านไปได้เนี่ยมันอาจจะขึ้นไปถึงสามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบคือแนวต้านสองร้อยวันที่อยู่ถัดไปด้านบนอีกอีกชั้นหนึ่ง
วันนี้เอาหุ้น พี ไอ เอ็ม มาครับ Earning per share ของ พี ไอ เอ็ม เนี่ยเล่นระหว่าง พี อี นะครับ เล่นระหว่าง สิบห้า เท่าครับ สิบเจ็ด เท่า สิบเก้า เท่า แล้วก็ ยี่สิบสอง เท่า แล้ว ยี่สิบสอง เท่าเนี่ยเป็น พี อี เส้น สองร้อย วัน นั่นหมายความว่าจะผ่าน ยี่สิบสอง เท่าเนี่ยยากมาก เพราะฉะนั้น พี ไอ เอ็ม เนี่ยพอไปถึงกำหนดราคา ราคาที่ ยี่สิบ กว่าเท่าเนี่ยจะอยู่ที่ระดับราคา สิบบาทห้าสิบ สตางค์ ในขณะที่จุดรับที่สำคัญเนี่ยใน พี ไอ เอ็ม เนี่ยจะมีจุดรับตั้งแต่ แปดบาทห้าสิบ ลงมา เพราะนั้นนะขณะนี้ราคา เก้า บาทเนี่ยความหมายของ เก้า บาทคือถ้าอยากจะหาจุดต่ำ แปดบาทห้าสิบ ซึ่งยากมาก ซื้อ เก้า บาทครับ แล้ววางตำแหน่งขาย เก้าบาทห้าสิบ วางตำแหน่งขาย สิบ บาท สิบบาทห้าสิบ ไม่เกิน สิบบาทห้าสิบ เพราะ พี อี ไป ยี่สิบเอ็ด เท่าเรียบร้อยแล้วใน พี ไอ เอ็ม ครับ
มาดูกลุ่มสุดท้ายกันนะครับ กลุ่มของอาหารครับ food นะครับ food กลุ่มนี้ต้องบอกนะครับว่าในช่วง สองสาม วันนี้ก็จะลงรุนแรงพอสมควรนะครับ สังเกตว่าเป็นแท่งดาวแดงยาวลงมาก่อน แล้วก็ตามด้วยการเกิดแท่งแดงต่อเนื่องลงมาถึงวันนี้นะครับ แต่ก็ตามนะครับ ภาพที่เราเห็นเนี่ยต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงมา ใกล้แนวรับสำคัญพอสมควร แนวรับสำคัญเนี่ยที่เป็นแนวรับที่ทำให้ ชี้เลยว่ามันจะพลิกเป็นขาลงหรือเปล่า คือประมาณแนวรับ เจ็ดสิบห้า วัน และแนวรับ ของฐานเดิมด้วยนะครับ ถ้าจะปัดเศษกันหน่อยคือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ได้ประมาณนะครับ อย่าให้หลุดตรงนี้ลงมานะครับ หลุดตรงนี้ลงมานี่เป็นเรื่องเลย เพราะว่าภาพของเขาจะมองเป็นภาพ สาม ยอดก็ได้นะครับ หลุด หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ลงมาปั๊บ อย่างอย่างน้อยๆสุดก็ลงมาหาแนวรับ สองร้อย วันที่อยู่ข้างล่าง หรือถ้าเลวร้ายหนักเนี่ยอาจจะลงอย่างน้อยความสูงของตัว สาม ยอดที่เราเห็นเลยก็เป็นได้นะครับ ส่วนถ้ากรณีพลิกเป็นดีเนี่ยมันต้องรีบเด้งกลับให้ไวนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการเด้งกลับที่ทำให้เราหายใจได้สะดวกขึ้นคือให้มันพ้นแนวต้าน สิบ วัน ยี่สิบห้า วันขึ้นไปได้ ซึ่งถ้าดูตามค่านี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โดยประมาณนั่นเอง ถ้าผ่าน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยืนได้เนี่ยเราก็พอจะสบายใจกันบ้างว่าเอาละมันจะเด้งอยู่ในกรอบที่อยู่ด้านบนอีกครั้งนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันเป็นการเล่นอยู่ในที่กรอบด้านล่างของค่าเฉลี่ยพวก สิบ วัน ยี่สิบห้า วัน ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับวันนี้เอาหุ้น ซี พี เอฟ ครับ พี อี ของ ซี พี เอฟ เนี่ยเล่นระหว่าง สิบ เท่า สิบสอง เท่า สิบสี่ เท่า และตายที่ สิบหก เท่า อย่าลืมนะครับ ซี พี เอฟ เล่น สิบ เท่า สิบสอง เท่า สิบสี่ เท่า สิบหก เท่า นะครับ ที่ สิบหก เท่าเนี่ยราคาเป้าหมายจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด บาท ที่ สิบ เท่าเนี่ยราคาหุ้นจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาท เพราะนั้นจุดรับสำคัญของ ซี พี เอฟ ต่ำกว่า สามสิบ ลงมาน่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบเจ็ด บาท สามสิบ บาท จุดขาย สามสิบสาม บาทครับ กับ สามสิบเจ็ด บาท ผมเห็นคนติดหุ้นที่ระดับราคา สามสิบสาม บาทเยอะมากเลย เพราะ พี อี มันแพง แล้วเป็นท่านไปซื้อกันนะครับ เพราะนั้นระมัดระวังรอบนี้นะครับ มารับครับที่ระดับราคา สามสิบ บาท เป็นจุดรับ สามสิบสาม บาท จุดถือเตรียมขายห้ามซื้อเพิ่ม สามสิบห้า บาทขายและ สามสิบเจ็ด ไม่ควรมี ซี พี เอฟ อยู่ในพอร์ตครับวันนี้ ห้า หุ้นเป็น ห้า หุ้นเด็ด สำหรับ รายการนี้นะครับ แล้วก็เราจะไปออกที่พอดแคสต์ด้วยนะครับ แล้วก็จะไปลงรายการ เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งก่อน คุณชอ ทองเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ไหนขอทองหน่อยให้นักลงทุน
ครับ ครับ ตัวทองนะครับต้องบอกนะครับว่าตัวทองเองเนี่ยลักษณะที่เราเห็นช่วงนี้เนี่ยมันมีลักษณะที่เห็นชัดนะครับว่าตัวทองเองเนี่ยมันมีการของการที่เริ่มแกว่งนะครับหลังที่ว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วพวกนี้ทองขึ้นมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ทองมันวิ่งออกข้างแล้วนะครับซึ่งการวิ่งออกข้างเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันจะทำให้การลงทุนของเราเนี่ยยากขึ้นนะครับเพราะพอแกว่งออกข้างปั๊บเท่ากับแกว่งแคบๆครับการแกว่งแคบๆเนี่ยหมายความว่าถ้าท่านซื้อเข้าไปเนี่ยถ้าเจอความผันผวนที่เกิดขึ้นเนี่ยเผลอๆเนี่ยท่านมาไล่ดูครั้งจริงนะครับบางทีเนี่ยมันบางทีภายในวันเดียวเนี่ยขึ้นลงแบบหวาดเสียวเราเห็นภายในวันเดียวนะไฮกับโลห่างกันเยอะเลยหรือไม่ก็มีอาการประเภทขึ้นวันลงวันนะครับช่วงนี้จะลำบากหน่อยนะครับถ้าที่จะ เข้าไปในทองช่วงนี้เนี่ยตอนที่มัน sideway เนี่ยท่านคงจะต้องเล่นสั้นแหละครับเล่นสั้นคือสั้นมากๆนะครับสั้นมากๆอาจเป็นเล่นภายในวันเลยซ้ำไปนะครับเพราะช่วงนี้มันค่อนข้างจะแกว่งแคบนะครับแต่ก็ตามถามว่าเอ๊ะมันจะกลายเป็นขาลงไปหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ถึงกับเป็นขาลงนะครับแต่ว่าถ้ามันหลุดฐานที่สำคัญคือฐานล่าสุดคือ หนึ่งพันเก้าร้อย ลงมาเนี่ยให้พึงระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันอาจจะแกว่งลงไปได้เยอะเพราะว่าถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ลงมาเขาอาจจะแกว่งลงมาหาแนวรับถัดไปคือ หนึ่งแปดหกศูนย์ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ได้เลยนะครับส่วนละถ้าจะเป็นการขึ้นล่ะการขึ้นเนี่ยแนวต้านเดิมคือใกล้ไอ้ สองพัน บวกลบเนี่ยโดยประมาณเนี่ยจะเป็นแนวต้านสำคัญถ้าผ่านไปได้เนี่ยเอาละก็มีโอกาสละที่มันจะฟื้นตัวให้เราเห็นนะครับถ้าไม่ผ่านผ่านไม่ได้เนี่ยสองแถวสองให้ระมัดระวังว่าเป็นแนวต้านที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
ครับสัปดาห์นี้ผมสุเชษฐ์สุขแท้นะครับ
ผมชอโชติวงศ์นะครับอย่าลืมติดตามผมได้ทาง Facebook โชติวงศ์นะครับ
ครับเราคงต้องลาเพื่อนนั้นไปสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับห้าหุ้นเด็ด ของ หนึ่งร้อยจุดห้า ทันหุ้นเจาะหุ้นห้าตัวครับวันนี้ลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ